สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สังคมชาว Inspire นะคะ วันนี้มุกจะมา แบ่งปันนะคะ การแกะรอยการใช้กฎแรงดึงดูดของตัวเองที่ ใช้เองจริงๆ แล้วก็ดึงดูดมาได้แล้วนะคะ มาให้ดูว่ามุกวางใจยังไง ทำยังไงนะคะ ถึงได้ผลลัพธ์มา ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวรอเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ เข้ามาดูก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเปิดเพลงบิวให้เข้ามาก่อน เอาเพลงอะไรดี สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเปิดเพลงบิวนิดนึงนะคะ เปิดเพลงเรียกแขก ไม่รู้จะเรียกแขกหรือ <laughs> ตัวหนึ่งนะคะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เพลงมาแล้ว แป๊บนึงนะคะ วันนี้เพลง 77 ดินแดน แสนวิเศษนะคะของ BNK48 เป็นเวอร์ชัน cover นะคะ มุกชอบมากเลย ฟังแล้วมัน โลกสดใสอะ ให้ทุกคนได้ฟังกันไปก่อน
มองขึ้นไป บนนั้นมีอะไรมากมายฟ้าสีครามดูสดใส ทำให้คิดถึงใครสักคน
อยากจะเจอเหลือเกินแต่ต้องเดินไปทุกแห่งหน ฉันจะไปหาเธอ
เพราะเรื่องราว
ที่เจอ
ต้องลองสัมผัส
มันด้วยกัน
อยากแบ่งปันสิ่งใหม่
ให้เธอจากนี้ ไปสู่ดินแดนแสนวิเศษ 77 เมืองที่ต้องไป ร้องกับเธอ กับจุดหมาย แดนแสนวิเศษ 77 เมืองนี้
ฉันจะพาไปนั่งขับ รถยนต์ของหัวใจ นานเท่าไร นานแค่ไหนที่ไม่ได้เจอ รู้หรือเปล่าว่าฉันเพ้อแอบนั้นคิดถึงเธออีกที
มุกมีอารมณ์ไลฟ์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็หมดช่วงบิวแล้วนะคะ ก็จะมาไลฟ์กันเลยนะคะ โอเค
แม้บางวันอาจมีน้ำตาหรือบาง
โอเค วันนี้ตามหัวข้อเลยนะคะ ที่มุกจะมาแกะรอยการดึงดูดของตัวเองให้ทุกคนนะคะ เป็นอะไรที่ มันฟินมากจริงๆนะคะ ถ้าดึงดูดมาได้แล้ว ก็คือของมุกนะคะ อันดับแรกเลยสิ่งที่มุกดึงดูดมาอย่างแรกนะคะ ตั้งแต่รู้จักกฎแรงดึงดูด หรือบางคนอาจจะเรียกว่ากฎสัจธรรมหรืออะไรก็ตามนะคะ สิ่งที่มุกทำเลยก็คือ ที่ดึงดูดอย่างแรกเลยก็คือ การลงเรียนคอร์สกับพี่กวางค่ะ พี่กวาง Inspire ของพวกเรานั่นเองนะคะ ก็คือ มุกเห็นพี่กวางไปส่องในเพจพี่กวางมานานแล้วแต่ว่ามุกไม่มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะก็คือมันยังไม่ตัดสินใจสักทีว่าจะให้ของขวัญกับตัวเอง แล้วพอมันถึงเวลาปุ๊บมุกก็ได้มาให้ของขวัญกับตัวเองนะคะทุกคน ก็เลยได้ลงคอร์สกับพี่กวาง เดี๋ยวมุกจะมาบอกว่ามุกใช้การ วางใจยังไงนะคะ ที่ทำให้ได้ ลงคอร์สกับพี่กวาง ตอนแรกเลยคือ มุกจะบอกก่อนนะคะว่าของมุกนี่คือมุกลงคอร์สเรียนกับพี่กวางคือคอร์ส One Year Mentor Program นะคะ มุกก็เลยตอนแรกมุกอยากเรียนมากเลย มุกทักไปหาพี่กวางว่ามุกอยากเรียนมาก แล้วทีเนี้ยก็คือ มันยังไม่มีเงินเลยอะทุกคนตอนนั้น แล้วคือ มุกก็เลยตอนแรกคิดว่าจะไปยืมเงิน ญาติอย่างเงี้ยที่รู้จักกัน แต่ว่าทีเนี้ยเขาไม่ให้ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีนะคะ ชื่ออะไรเอ่ย อะไรนะ เน เนบิอะไร <laughs> มุกอ่านผิดขอโทษด้วยนะคะ ก็คือ มุกกำลังเล่าถึงการแกะรอยการดึงดูดของมุกนะคะ แต่ละอย่างว่ามุกดึงดูดอะไรมาบ้างนะคะ โดยการใช้วิธีวางใจแบบไหนนะคะ ก็อันแรกเลยที่มุกพูดถึงคือการดึงดูดการได้เรียนโรงเรียน One Year Mentor กับพี่กวางนะคะ ก็คือมุกใช้วิธีตอนแรกก็คือคิดเลยว่ามันง่ายๆ คิดในหัวก่อนเลยว่ามัน คือคิดว่ามันง่ายๆอะยังไงมันก็ได้อยู่แล้ว ทั้งๆที่ตอนนั้นยังไม่มีอะไรเลย ไม่มีเงินเลย แล้ว คือหลังจากนั้นมุกก็เลย เพราะว่าคิดในหัวก่อนว่ามันง่ายๆง่ายๆ แล้วทีนี้ก็เริ่มไปหาวิธีการ ก็คือ ว่าจะทำยังไงที่เราจะได้ลงคอร์สนี้ ทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้มุกก็เลยไป พอมุกรู้วิธีการมาปุ๊บ อ๋อ พี่ป๊อปสวัสดีค่ะ อันนี้น่าจะเป็นแฟนตัวยงในอนาคตนะคะ เข้ามาเม้นเกือบทุกคลิปเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ <laughs> ก็ พอมุกเจอวิธีการในการที่จะแบบเอา เงินมาไปลงคอร์สนี้ได้ใช่ไหมคะมุกก็ ใช้วิธีการนี้เลยปุ๊บ วางใจคิดหาวิธีการแล้วก็ลงมือทำพอได้วิธีการมาปุ๊บลงมือทำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย มุกก็ได้รับเงินมา ซึ่งเงินที่ได้มาก็เพราะว่าตอนแรกอะ มุกไม่ได้คิดถึงตรงส่วนนี้เลยแต่พอแบบว่ามุกมาคิดมาหาวิธีแล้ว มันก็พบว่าเอ้ยเราเคยทำแบบอย่างเช่น MLM อย่างนี้ไงเราก็แบบมี เหมือน wallet เราก็สามารถถอนออกมาใช้ได้อย่างเงี้ยค่ะก็เลย พอคิดได้ปุ๊บก็เลยถอน wallet ออกมาใช้แล้วก็ลงเรียนคอร์สนี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมุกก็ ทักพี่กวางไปอีกทีเลยพอได้มาปุ๊บ ตอนแรกยังไม่ได้ครบจำนวนเต็มนะคะก็ทักพี่กวางไป แล้วสุดท้ายก็ได้จ่าย เรียบร้อยนะคะก็คือแบบเป็นการวางใจคิดไปก่อนว่ามันง่ายๆแล้วเราก็หาวิธีสุดท้ายเราลงมือทำแล้วก็ลงคอร์สนี้ได้นะคะซึ่งคอร์สเนี้ยมุกคิดว่ามุกจะได้ลง ก็ นี่แหละค่ะก็ประมาณเดือนมกรา63คิดไว้แล้วว่าอาจจะได้ลงมกรา63นี่แหละเพราะว่าเราจะไปเอาเงินมาจากไหนหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ก็คือลาออกมาแล้วแล้วก็เป็นฟรีแลนซ์ ทั่วไปนะคะตอนนี้ก็ปรากฏว่าได้ลงจริงๆวันที่30ธันวา62ประมาณนั้นนะคะก็คือได้ลงเร็วกว่าที่คิดไว้มากเลยนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ คือแบบพอเราได้ลงเรียนปุ๊บอะมันยิ่งทำให้แบบ เฮ้ยเราคิดว่าทำไมมันดึงดูดได้เร็วแล้วก็ง่ายดายขนาดนี้เราก็เลยไปใช้ สิ่งเนี้ยในการวางใจแบบเนี้ยในการดึงดูดสิ่งอื่นต่อนะคะก็คือ อันนี้เป็นอย่างแรกที่ดึงดูดได้นะคะก็คือการวางใจแบบคิดไปก่อนว่าเอ้ยมันได้แน่นอนได้แบบง่ายๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็ อย่างเช่น อีกอย่างหนึ่งที่มุกดึงดูดมาได้อ๋อ มุกดึงดูดประสบการณ์นะคะประสบการณ์เกี่ยวกับการได้สัมผัสได้เห็นเงินล้าน ครั้งแรกนะคะ ในชีวิตเลยนะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะที่เพจของพี่กวาง Inspire นะคะวัยรุ่นยุคใหม่ในตัวเองนะคะสอบถามเรื่องคอร์สทักไปได้เลยนะคะ เป็นโค้ชของมุกเองนะคะพี่กวางใจดีมากสอนดีมากเลย ก็ ทีนี้ มุกจะเล่าถึงการดึงดูดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการ ดึงดูดการสัมผัสได้สัมผัสประสบการณ์การเห็นเงินล้านนะคะ เพราะว่าตอนนั้นมุกไปเปิดบัญชี จริงๆแล้วมันมุกเคย คิดว่าแบบเอ้ยอยากเห็นเงินล้านจังเลยแบบเนี้ย แล้วเรามุกไปเปิดบัญชีแล้ววันนั้นอะพอดีคนข้างๆมุกอะ คือแบบมันดึงดูดมาเร็วมากเลยนะ แล้วคนข้างๆมุกอะคือมันเป็นไปได้น้อยมากเลยที่แบบคนเขาจะมาฝากเงินเป็นล้านๆแบบ ทุกวันใช่ไหม แต่นี่มุกไปฝากเงินปุ๊บ มันมีคนข้างๆแล้วแบบเขามานั่งแล้วเขานั่งลงแล้วแบบฝากเงินเป็นล้านอะเต็มตะกร้า เอ้ย อันนี้เป็นประสบการณ์แรกที่แบบเห็นเงินล้านแบบจะๆจังๆเลยกันกับการสัมผัสกับการดึงดูดสิ่งนี้เข้ามาใช่ไหม แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ที่สำคัญเลยคือการที่แบบมุกได้มาเปิดเพจนี้ค่ะ เปิดเพจให้คุณค่ากับผู้คน MookInspire เนี่ย เจอโฟที่ใช่ อ๋อ ก็คือคอร์ส one year ค่ะ ก็ลงไป 50,000 บาทนะคะ ถ้าสนใจก็ เข้าไปดูในเพจพี่กวางได้ค่ะ ดีมากเลยนะคะ โค้ชทั้งปีเลย โอเค แล้วก็ มุกจะเล่าถึงการดึงดูดอีกอย่างหนึ่งของมุกนะคะ ก็คือการดึงดูด การเปิดเพจ ให้คุณค่า แบบมุกตั้งใจจะแบบเปิดเพจอยู่แล้ว แต่ว่าแบบมันยังไม่มีแบบ inspire ที่แบบว่าแรงดลใจที่แบบทำให้อยากเปิดเพจได้ แล้วทีเนี้ยมุกเข้าไป เจอพี่กวางแล้วก็ลงคอร์สนี้ ก็เลยได้มี coaching กับพี่กวางทางโทรศัพท์นี่แหละค่ะ แล้วทีเนี้ย มันก็เลยเกิดเป็นแรงดลใจที่เราอยากจะทำการเปิดเพจ MookInspire เจอ flow ที่ใช่ในสัจธรรมที่แท้จริง มันเลยแบบทำให้มุกได้ออกมาให้ทุกคนในวันนี้ได้ออกมาแบบแบ่งปันมีการทั้งการสรุปไลฟ์หรือการให้อะไรต่างๆ มุก ฟินมากอินและมีความสุขมากเลยที่แบบได้มาทำสิ่งนี้ ตอนแรกมุกไม่คิดว่าแบบจะได้ทำสิ่งเนี้ย มุกจำได้ว่ามุกเขียน planner ไว้ก็คือ planner ของพี่กวางนี่แหละค่ะ มุกก็เรียนคอร์สของพี่กวางแล้วมุกเขียน planner ไว้ว่าบางทีมุกอาจจะได้เปิดเพจนู่นประมาณเปิดเพจให้คุณค่าแบบเนี้ยประมาณเดือนเมษา63 แต่จริงๆแล้วมันทำได้เร็วกว่านั้นเยอะมาก เยอะมากจริงๆ ก็คือมันเริ่มทำจริงเนี่ยสร้างเพจเนี้ยจริงๆวันที่ 7 มกราคม 63 ซึ่งก็เป็นวันเกิดของพี่กวางเองนะคะ ใช่หรือเปล่าเนาะใช่แล้วแหละเป็นวันเกิดของพี่กวางนะคะ ก็นั่นแหละ พอ coaching กับพี่กวางเสร็จปุ๊บก็เลยแบบ มันเป็นแรงดลใจอะทำให้เราแบบ จากที่แบบเราวางแผนว่าเราจะเปิดเพจแบบเนี้ยประมาณวันที่ 1 เมษายน63 ใช่ไหม แล้วเราได้เปิดเพจเนี้ยจริงๆวันที่ 7 มกราคม 63 ซึ่งแบบ ฟินมากจริงๆนะคะ ก็คือ คือมันเกิดจากการที่มุกได้ coaching กับพี่กวางแล้วพี่กวางก็แบบว่าปลดล็อกแบบแก้ที่รากแบบทุกอย่างมันปลดล็อกหมดเลยอะแล้วเราก็เลยได้แบบ มีแรงดลใจแบบ แรงที่จะสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาก็คือเพจการเปิดเพจนี้ ซึ่งนี่ก็เป็นแบบคร่าวๆที่มุกสามารถดึงดูดมาได้ด้วยการแบบเราวางใจก่อนแล้วเราก็คิดว่าเอ้ยมันต้องได้แน่นอนหนาอะไรเงี้ยมันเกิดจากความคิด เกิดจากความคิดกลายเป็นความเชื่อแล้วก็กลายเป็นการลงมือทำของเราในวันนี้นะคะ ก็ คือแบบมุกฟินมากเลยจริงๆนะทุกคนถ้าเกิดว่า ทุกคนสัมผัสถึงสิ่งนี้ได้ก็จะรู้ว่ามุกฟินมากจริงๆนะคะแล้วก็มุกอยากจะมีของแถมนะคะสำหรับ คนที่เข้ามาดูในไลฟ์นี้อาจจะเป็นดูย้อนหลังแล้วก็ดูสดนะคะเหมือนคุณป๊อปนะคะก็ คือมุกก็ได้เรียนสิ่งนี้ไปสวัสดีค่ะคุณ สุริพรนะคะ <laughs> คุณป้าของดิฉันเองนะคะก็เข้ามาดูในไลฟ์นี้ด้วยนะคะทุกคนก็ สวัสดีค่ะ แล้วก็พอดีมุกได้เรียนคอร์ส คัมภีร์สร้างชีวิตนะคะของพี่กวางไปด้วย Law of Attraction นะคะก็คือเกี่ยวกับกฎของแรงดึงดูดนะคะก็เลยมุกก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะสิ่งที่มุกได้เรียนมาแล้วมันทัช มันเข้าไปถึงข้างในเลยนะคะว่ามันคืออะไรนะคะก็คือ สิ่งที่มุกได้เรียนมานะคะก็คือเราคือคนที่ส่งออกพลังงานตลอดเวลา เชื่อไหมเชื่อไหมคะทุกคน <laughs> เราคือคนที่ส่งออกพลังงานตลอดเวลา ก็คือเหมือนกับคุณส่งออกพลังงานไปแบบไหนคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นกลับมานะคะทุกคนแล้วก็ นั่นแหละคนเราอ่ะเป็นผู้สร้างเราคือผู้สร้างทั้งหมด เราสร้างมันสร้างทุกสิ่งจากความคิดของเราก่อน จนกลายเป็นความเชื่อแล้วก็เกิดเป็นการกระทำ แล้วก็จะได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการนะคะทุกคน อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ สิ่งที่มุกได้รับอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ คำนี้มุกชอบมากเลยโลกนี้โลกใบนี้พร้อมช่วยคุณ โลกใบนี้พร้อมช่วยคุณเสมอแค่คุณเริ่ม ลงมือทำทุกสิ่งมัน support คุณไว้หมดแล้ว แล้วก็ มุกอยากจะบอกเรื่องนึงว่าการไว้วางใจคือการคล้ายๆกับการปล่อยวางอะ ก็คือ เหมือนกับแบบว่า เราต้องการสิ่งนี้ เราก็แค่วางใจในการแบบว่าที่ อย่างเช่นว่ามีมุกเรียนในคอร์สใช่ไหมคะทุกคน แล้วมันมี พี่คนนึง เรียกว่าเป็นพี่พึ่งดีกว่า พี่พึ่งแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับแบบว่าการ วางใจในการทำงานนะคะ ก็คือแบบว่า ยังไงอะก็เหมือนกับว่าพี่พึ่งเนี่ยก็เหมือนกับว่าในการทำงานพี่พึ่งก็คือเป็นหัวหน้าใช่ไหมคะ แล้วเขาก็มีการที่แบบว่ามีลูกน้องที่อยู่ใต้ล่างเขา แล้วเขาก็ ใช้เทคนิคการวางใจคือการวางใจในให้ลูกน้องอะทำงานให้เต็มที่ในหน้าที่ของเขาอะค่ะ ก็คือเขาปล่อยให้ลูกน้องทำงานเต็มที่ ก็เลย ได้รับผลที่เขาต้องการ จากผลงานของลูกน้องเขา ประมาณนั้น อาจจะเข้าใจไม่เข้าใจบ้างนะคะ ก็คือ เป็นความที่แบบมุกเข้าใจแบบนี้แต่เกิดว่า มุกมีความเข้าใจแบบ ที่กระจ่างกว่านี้เดี๋ยวมุกจะมาพูดให้ฟังอีกนะคะ เรื่องแบบว่าการวางใจนี่นะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ มุกชอบคำนี้มากเลยค่ะ ก็คือการที่เราจับพลังงานได้แล้วเราลงมือสร้างอะ ก็คือแบบว่าเหมือนกับว่าเรา คล้ายๆกับความว่าโฟที่ใช่อะ ถ้าเกิดว่าเราจับพลังงานก็คือเหมือนกับ เรามีความสุขสนุก แล้วก็อยากจะทำอะ ให้เราลงมือทำสิ่งนั้นเลย ไม่ว่าอะไรก็ตาม อย่างเช่นมุกออกมาทำสิ่งนี้ก็คือแบบการออกมาไลฟ์ให้คุณค่า แบบนี้ ก็คือเป็น อารมณ์ที่อยากจะทำ มีความสุข แล้วก็สนุกด้วย ที่มุกอยากจะมาพูดให้กับทุกคนได้ฟังนี้ แบบนี้แหละ ถ้าคุณจับอารมณ์ได้แล้วลงมือสร้าง อันนั้นก็คือแบบจะเป็นทางของคุณแน่ๆ เคล็ดลับก็คือมีความสุขสนุก แล้วก็อยากที่จะลงมือทำแค่นั้นจริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่มุกได้เรียนรู้มาก็คือ ไม่มีใคร ไม่มีใคร <laughs> ไม่มีใครหยุดเราได้นอกจากเรา เก็ตไหมคะ ถ้าเก็ตพิมพ์เก็ต <laughs> เก็ตไหมคะพี่ป๊อป คือ เราเป็นคนตัดสินใจทุกอย่างเองทั้งหมดเลย บางคนอาจจะบอกว่า เอ้ย คุณพ่อคุณแม่ให้ฉันเรียนสิ่งนี้ ฉันถึงต้องมาเรียนสิ่งนี้ ฝืน หรือฝืนใจทำงาน หรือทำอะไรในสิ่งที่เราไม่ต้องการ ไม่อยากจะทำ ก็ หลายคนก็อาจจะเจอปัญหานี้เนาะ ก็ มุกบอกคีย์ไปเลยคำเดียวคือ มันไม่มีใครที่จะมาสามารถหยุดคุณได้นะ นอกจากคุณจะหยุดตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทุกการสร้างอะไรของคุณก็ตามนะคะ มุกอยากให้คุณ ตัดสินใจอะ เก็ตเลยใช่ไหมคะ <laughs> เก็ตจริงหรือเปล่า <laughs> คือ แค่คุณตัดสินใจอะ ตัดสินใจแบบตัดสินใจจริงๆนะคุณจะสำเร็จแล้วได้ในสิ่งที่คุณต้องการแน่นอนอะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ จริงๆแล้วนะคะ วันนี้มุกอยากจะ มา ขอบคุณทุกคนด้วยแหละค่ะที่เข้ามาติดตามเพจ MookInspire นะคะ เจอโฟที่ใช่ในสัจธรรมที่แท้จริง ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่แบบว่า เข้ามาสนับสนุนแล้วก็ support มุกนะคะ ทำให้มุกได้เติบโตขึ้นไปอีกก้าวหนึ่งเลย มุก
เก็บของตู้
อ่ะ เก็บเลยค่ะคุณยาย เก็บเลย คุณยายเข้ามาถามนะคะ เรื่องจะกินข้าวหรือเปล่า เชิญค่ะ กินเลย ก็นี่แหละค่ะ อยากขอบคุณนะคะ อยากขอบคุณแบบ จริงๆเลยทุกๆคน คือมนุษย์เราหรือคนเราเนาะ จากสิ่งที่มุกได้สัมผัสได้เรียนรู้มา เราอะควรจะมีความสุขแล้วก็ สนุก กับระหว่างทาง เราควรจะมีความสุข สนุกกับระหว่างทาง มากกว่า เพราะว่าบางคนน่ะที่มุกเคยเจอเคยได้สัมผัสมา ก็คือพวกเขา อาจจะไปถึงคนสำเร็จหลายคนเคยหลงหรือตกมาตายตรงนี้เนาะ ตรงที่เหมือนกับเขาไปเจอ เป้าหมายทำสำเร็จในเป้าหมายหนึ่งแล้ว เขาก็ หมดไฟหรือว่าเขาเบื่อหรือว่าไม่มีกำลังใจในการจะทำสิ่งอื่นต่อ นั่นเป็นเหตุผลว่าเมื่อคุณสำเร็จในเป้าหมายหนึ่งแล้ว คุณได้รับสิ่งนั้นมาแล้ว คุณก็จงสร้างเป้าหมายใหม่ สร้างเป้าหมายใหม่เพื่อให้เรามีแรง มีไฟ มีกำลังใจในการทำสิ่งนั้นต่อไป เราควรจะสร้างเป้าหมายใหม่ ไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราสำเร็จเป้าหมายหนึ่งเราก็ควรสร้างอีกเป้าหนึ่งไว้เลย เพื่อให้ชีวิตเรามันไม่ขาดแรงดลใจ ไม่ขาดแรงใจในการทำสิ่งต่างๆ ขอหัวใจมารัวๆเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ก็ อีกอย่างหนึ่งเลยคือ คีย์อีกอย่างหนึ่งแล้วก็คือ อารมณ์เท่ากับอนาคตนะคะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่า สิ่งที่มุกสัมผัสได้กับตัวเองเลยคือมันเมื่อคุณมีอารมณ์ดีมีความสุขสนุก ที่อยากจะทำสิ่งไหนสิ่งหนึ่งอยู่ในอารมณ์ด้านบนน่ะ ถ้าทุกคนไม่เคย ถ้าทุกคนไม่รู้จักตรงนี้เนาะ ก็คืออารมณ์ด้านบนก็ เข้าไปดูได้ใน มันจะมีไลฟ์ของพี่กวางที่บอกเรื่องพายุอารมณ์ มันก็จะทำให้เราเหมือนกับอยู่ในอารมณ์ด้านดีตลอดเวลานั่นแหละ มันก็จะช่วยให้เราทำสิ่งต่างๆได้ประสบความสำเร็จมากขึ้น อย่างนั้นแหละค่ะ แล้วก็ มันมีอีกอย่างหนึ่งเนาะทุกคนก็คือขั้นตอนเกี่ยวกับการสร้าง ขั้นตอนเกี่ยวกับการสร้างแบบที่ มุกได้สัมผัสมาเองด้วยเนาะทุกคน ก็คือ คิดถึงความคิดถึง ถ้าสมมุติว่าคุณอยากสร้างสิ่งไหนสิ่งหนึ่ง คุณก็คิดถึงมันบ่อยๆ แล้วคุณเช็คอารมณ์ความรู้สึกของคุณเลยว่าคุณรู้สึกดีไหม รู้สึกว่าแบบเราอยู่เป็นอารมณ์ที่ดี รู้สึกดีไหม เมื่อคิดอยากจะได้สิ่งนั้นแล้ว คุณคิดถึงมันบ่อยๆนะคะ แล้วก็เช็คอารมณ์ความรู้สึกให้มันอยู่ในด้านดีตลอด สุดท้ายแล้ว คุณ คิดมันย้ำๆซ้ำๆ คุณก็จะเกิดเป็นความเชื่อใช่ไหม พอคุณเชื่อปุ๊บ คุณก็จะลงมือทำ นั่นแหละ ลงมือทำแล้ว คุณก็จะได้ผลลัพธ์ เองนะคะ อันนี้เป็นแบบว่า เป็นเคล็ดลับเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นเคล็ดลับที่แบบมุกก็ได้ใช้เองด้วย แล้วมุกก็ได้ผล มุกก็เลยอยากจะมาแบ่งปันทุกคนเนาะ ในการแบบที่จะดึงดูดสิ่งต่างๆ ได้แบบให้มันแบบง่ายๆ สบายๆ ทางที่ใช่ในทางของเรา มันจะไม่หนักเนาะทุกคน จะเป็นแบบเบาๆ นั่นแหละ วันนี้เนาะมุกอยากจะขอบคุณนะคะทุกคนเลยที่ไม่ว่าจะเข้ามาดูในไลฟ์สดนี้ค่ะเหมือนกับพี่ป๊อปเหมือนกับคุณป้าอย่างนี้เนาะแล้วก็ คนที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะมุกยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สังคมชาว Inspire นะคะมาร่วมสร้างไปเป็น แสงสว่างดวงใหญ่ไปด้วยกันเนาะ เราจะมาแบ่งปันสิ่งดีๆแบบนี้ ด้วยกันนะคะทุกคน มุกเชื่อมั่นมากๆว่าทุกคนสามารถสร้างชีวิตของตัวเองได้เนาะ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะสร้างมันมากพอคิดเชื่อแล้วก็ลงมือทำมันซะนะคะ วันนี้มุกก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ในไลฟ์สดแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาในดูในย้อนหลัง นะคะก็ ถ้าคลิปนี้ได้รับประโยชน์ ก็แชร์มันออกไปนะคะให้ผู้คนเยอะๆเลยให้ได้รับรู้สิ่งนี้ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะทุกๆคนเลยลาก ลาก เดี๋ยวมุกเปิด เอาเพลง สักเพลงนะคะทุกคน แบบ เดี๋ยวนะ เอาเป็นเพลงเดิมนี่แหละ77ดินแดนแสนวิเศษนะคะใครเป็น โอตะบ้างคะ <laughs> ที่เข้ามาในนี้นะคะ ก็เพราะมากเลยจริงๆเพลงนี้ มุกจะเปิดให้ฟังอีกรอบหนึ่ง ไปสู่ดินแดนแสนวิเศษ77เมืองที่ต้องไป ไปไม่หยุด วันจะไกลแค่ไหน แดนแสนวิเศษ77เมืองนี้แสนงดงามเป็นตาเหมือนดังฝัน บรรยาย โอเคแล้วเจอกันใหม่นะคะในไลฟ์หน้านะคะมีความสุขสนุกกับทุกๆวันนะคะทุกคนบ๊ายบาย